แดดร้อน
อืม
มาร่มๆ
นี่บ้านโยมนี่อยู่สุด ตันเลยไหมทาง
จ้ะทางการจ้ะ
ตัน เดี๋ยวเก้าอี้นี่อันนี้คือบ้านเหรอ
จ้ะ
เอาเก้าอี้มานั่งในร่มเนี่ย ข้าง
ร่มๆ
นั่งข้างองค์เนี่ย
ร่มๆ แม่จ๋านั่ง นะคะเสียบไม้นะ
เสียบไมค์ไว้ โยมนั่งเก้าอี้นี่ นั่งนั่นเลยไม่ต้องเลื่อนละนั่ง
<chuckles> จ้ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
69
69
จ้ะ
จะก้าวไปไหน
<chuckles> ตามอายุ <chuckles>
ก้าวไป 70ใช่ไหม
70ดี จ้ะ แมว
เลี้ยงแมวเหรอ
จ้ะแมวเยอะ ลูกสาวเขาเอามาเลี้ยงทีนี้มันก็ มีลูกมีอะไรก็เลยเลี้ยง
แมวมันเกิดไว
จ้ะแมวเกิดไว
แล้วตอนนี้โยมเป็นอยู่ยังไงสภาพชีวิต
โอ้ ก็พอมีพอใช้
พอมีพอใช้
พอได้กินอยู่
แล้ว มีใครส่งเสียและมีรายรับยังไงบ้าง
ก็มีประกันสังคมแต่ก่อนทำงานทีนี้พอปลดเกษียณแล้วก็ประกันสังคมก็จ่าย
อ๋อ อ๋อมีประกันสังคมช่วย
จ้ะแล้วก็เงินผู้สูงอายุ ช่วยอยู่
ของโยมได้600
จ้ะ
ได้ประกันสังคมเท่าไหร่
2,000
แล้วก่อนนั้นโยมทำงานอะไรที่ได้ประกันสังคม
ทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ในโรงงานจ้ะ
อ๋อก็เลยได้เงินและ
จ้ะ
ประกันสังคมนี้ เขาให้ตลอดชีวิตไหม
ตลอดชีวิตจ้ะ
อ๋อ เท่ากับได้ 2,600
จ้ะ
และยังมีรายรับอย่างอื่นไหม
ก็มีลูกสาวคนกลางถ้าไม่มีก็พอส่งให้กินอยู่ พอได้กินอยู่
เวลา
เพราะลูกเขาอยู่ด้วยไง ลูกชาย
อ๋อโยมมีลูกชายอยู่ด้วย
บ่าวลูกหลาน ลูกของคนกลางอ่ะ
อ๋อ
ลูกเขาอยู่ด้วยไงเขาก็เลยต้องส่ง
เขาส่งให้เดือนเท่าไหร่
ก็ไม่แน่บางทีนะ เดือนนึงอ่ะไม่ได้ส่งเป็นเดือนบางทีถ้าไม่มีสัก10 วัน 20 วันก็ส่งมาให้1,000ไม่1,000ก็500พอได้กิน
อ๋อก็แค่ไว้
จ้ะ
ซื้อ
จ้ะ
ตกลงโยมก็ได้แค่
พอได้
2,600 กับ
จ้ะ
ที่ส่งมาก็มีหลานอยู่
จ้ะมี จ้ะมีหลานอยู่
อ๋อ หลานโตยัง
โตแล้วอายุ16แต่ว่า เขาไม่ค่อยดีสมอง จ้ะ
อ๋อเป็นทางสมองเหรอ
จ้ะ เกี่ยวกับสมอง
และสามียังอยู่ไหม
ไม่อยู่เสียไปตั้งนานแล้ว
แล้วยังคิดถึงไหม
<chuckles>
หรือลืมแล้ว
ลืมแล้วตั้งนานแล้ว30-40 ปีแล้ว
แล้วถ้า ชาติหน้ามีจริงแล้วเจอกัน
<chuckles> จะเจอกันหรือเปล่า <chuckles> เสียไปตั้งนานแล้ว20-30
แล้วโยมได้ปฏิบัติธรรมอะไรบ้างไหม
ไม่ค่อย น่าหลงไม่ค่อยมีเวลาไปปฏิบัติธรรมนอกจากว่าวันพระบางทีก็ไปวัด ค่ะ
แล้ว
เป็นบางวันพระถ้าใกล้ๆแค่วัดตรงนี้ก็ไปอยู่ ถ้าไกลๆก็เดินไม่ค่อยไหวขาไม่ดี
แล้ววันวันหนึ่งเราทำอะไรบ้างวันวัน
วันๆก็ทำงานบ้านเนี่ยกระจุกกระจิกมั่งเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอย่างเงี้ยแมวเยอะ กิจวัตรประจำวัน <chuckles>
ก็สรุปแล้วก็คือ ต้องเขียมเอาใช่ไหมเดือนเดือนหนึ่ง
จ้ะเขียมเอา
ที่อยู่ก็ต้องประหยัดเอา
จ้ะประหยัด
ใช้ใช้ ใช้จริงๆใช้เดือนเท่าไหร่ที่โยมใช้โดยที่
เดือนหนึ่งก็ ถ้าซื้อกับข้าวก็เขียมเอาแล้วทีนี้ค่าน้ำต้องเอาไว้ค่าน้ำค่าไฟ
อ๋ออ๋อมีน้ำไฟด้วยเหรอ
ค่าน้ำก็เดือนละ100 กว่าบาท
อืม
แล้วค่าไฟก็1,000 กว่า
อืม
เดือนนึงก็ต้อง
อ๋อไปหมดกับน้ำไฟ
เจียดไว้ให้ค่าไฟค่าน้ำ
ก็แสดงว่า เดือนเดือนหนึ่งก็ เกือบจะไม่พอนะ
<chuckles> ไม่ค่อยพอก็ประหยัดขอลูกมั่งอะไรมั่งเงี้ยเวลาไม่มีก็ขอลูก
แล้วเขามาเยี่ยมบ่อยไหม
ก็มาอยู่คนกลางนะแต่คนเล็กก็ นานๆมาทีหนึ่งถ้าหมอนัดก็ถึงจะมาบ้าน เขามีโรคประจำตัว ถ้าหมอไม่นัดเขาก็ทำงานเขา
และถือว่าโยมพอใจอย่างชีวิตขนาดนี้ที่เป็นอยู่
<chuckles>
หรือว่ามันได้แค่นี้
ก็มันได้แค่นี้ก็บางทีก็มีของอะไรก็เอาไปขายเหมือนกันแต่
อย่างเช่นอะไรบ้าง
เนี่ยของในบ้านเนี่ยแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกแบบผัก
อ๋อของคือพวก ผักเหรอ
จ้ะตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกเพราะปลูกไว้แมงมันกินหมดก็เลยยังไม่ปลูก
อืม
แมงเยอะ
แล้วมีหนี้สินอะไรไหม
มีอยู่
ฮะ
มีอยู่
มีด้วยเหรอ
มีเป็นหนี้ธนาคารอยู่ตั้งนานแล้ว
เกี่ยวกับอะไรธนาคาร
เกี่ยวกับแต่ก่อนทำนาไงก็แฟนไง
อืม
ทีนี้ก็ไปกู้เงินมาแล้วทีนี้ก็ ผ่อนชำระอยู่ก็ยังชำระไม่หมดเลย
เหรอเวลากู้มาทำนาแล้วมันไม่ได้เงินคืนเหรอ
ได้เหมือนกันแต่มันได้น้อยไงบางทีก็เจอฝนแล้งน้ำท่วมมั่งอะไรมั่งเงี้ย
สรุปว่าคือขาดทุนเหรอ
ก็ขาดทุน
บ่อยไหมเวลาทำสมมติในรอบ5 ปี อืม สมมติ
ตอนนั้นทำกับแฟนก็ มันก็ได้มั่งไม่ได้มั่งเนาะก็ไม่ค่อยพอจะส่งเงี้ยก็ผ่อนชำระเขามาอย่างเงี้ย
อ๋อ เวลากู้นี้
ก็
เขาเราต้องมีหลักทรัพย์ไหม
ไม่มีเราค้ำกันเองไงคนในกลุ่มเดียวกันค้ำกัน
อืม
จ้ะ
แล้วทุกวันนี้จ่ายไปเหลือเท่าไหร่แล้ว
โอ้เหลือตั้ง50,000 กว่า
ยังติดอยู่50,000กว่า
จ้ะ
แล้วผ่อนยังไงเวลาผ่อน
ก็ว่าจะผ่อนตอนแรกก็ผ่อนเดือนละ500เขาก็ให้เดือนละ500อะ
อ๋อผ่อนเดือนละ 500
ค่ะเขาก็ให้อยู่ธนาคารน่ะนะ เขาบอกก็ผ่อนเขาให้รัฐบาลเขาก็ให้อะไรล่ะ
แต่
ที่ผ่อนชำระหนี้อะไรเขาเรียกอะไรนะ
พักหนี้เหรอ
พักหนี้อ่ะ <chuckles> ก็พักอยู่เนี่ยยังไม่ได้ตอนนั้นส่งอยู่เดือนละ500
อ๋อ พัก
ทีนี้เขาให้พักก็เลยพักไว้ก่อน
พอหายเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวทีนี้ก็ต้องเดินต่ออีก
<chuckles> เดี๋ยวหายเหนื่อยแล้วก็ต้องไปต่อ
อืม
อย่างนี้แหละ
แล้วลูกรู้ไหม
ลูกก็รู้บอกเขาอยู่เขาก็อยากจะช่วยอยู่ แต่ว่าตอนนี้เขายัง ไม่มีนั่นเขาก็เลยบอกว่าเขาจะช่วยอยู่ แต่ตอนนี้ผ่อนชำระอยู่ไง
แต่ก็ไม่หนักใจมากเพราะมันยังผ่อนทีละน้อยๆได้
จ้าผ่อนทีละน้อยได้
แต่คิดว่าจะหมดเมื่อไหร่
โอ้ เขาอีกนานแล้วกว่าจะหมดเนี่ย
อ่า เดือนละ500เหรอ
จ้า
ปีละ6,000
จ้า เขาก็
แล้ว ดอกมันเพิ่มด้วยไหม
ดอกอะถ้า ดอกเขาก็คิดเท่าเดิมมั้งตอนนั้นไปเขาบอกว่าดอกก็ยังไม่เพิ่มเพราะว่ารัฐบาลช่วยให้พักหนี้อยู่
อ๋อแต่เมื่อไหร่ถ้าไม่พักนี่ดอกก็ต้องต่ออีก
ต้องต่ออีกต้องเพิ่มอีกแหละ ก็ยังว่าอยู่ ก็บอกกับลูกลูกก็บอกว่า เดี๋ยวจะช่วย แต่ไม่รู้จะช่วยตอนไหน เขาก็บอกเขาจะช่วย
แต่ถ้าช่วงพักนี่ถ้าเรามีรีบจ่ายก็ดีมันจะ
ดี
ตัดไปเลยไม่ต้องไป
จ้า อืมใช่
ดีไม่ดีดอกมันจะมากกว่าต้นเนาะ
จ้า หัวหน้าเขาก็บอกว่าถ้ามีก็เอามาตัดก่อนเลยก็ได้
อืม
เขาว่างั้น นี่เรา ก็ยังไม่ค่อยมีเนาะ <chuckles> ก็เลย ยังผ่อน
ตอนนี้ทำอะไรก็คงจะไม่ไหวนะ
โอ้แข้งขาก็ไม่ดีแล้วน่ะ บางทีทุกทีเคยไปขายของที่ตลาดน้ำเลย วันนี้ก็ไม่ไหวแล้ว
แล้วโยมมีโรคอะไรไหมดูอ้วน
มีความดันกับเบาหวาน
อ๋อ
ไขมันนิดหน่อย ไขมันไม่เยอะ
เอ๊ะส่วนมากคนเป็นเบาหวานส่วนมากจะอ้วนไหม โดยส่วนมาก
กินยาอ้วนหรือเปล่า
อ๋อกินยาเหรอ
ยาความดันเบาหวานอะ
ดันแบบไหนดันขึ้นดันลง
ดันขึ้นเดี๋ยวความดันขึ้น
เดี๋ยว
จ้ะ
ต้องระวังนะ เส้นเลือดนะเวลาความดัน
ใช่
เคยวูบไหม
ก็ ไม่เคยเพราะว่ากินยาไว้
แล้วบ้านหมุนบ้านไหม
ไม่มีหรอก ก็
แต่ตอนนี้โยมก็คุมยาอยู่นะ
จ้ะคุมยาอยู่ เพราะว่าต้องคุมไว้ถ้าไม่คุมเดี๋ยววูบขึ้นมาเดี๋ยวนั่นขึ้นมา
บ้านหมุนขึ้นมาปุ๊บ
บ้านหมุนขึ้นมาไม่มีใครเห็นนะ
เอาสมมติว่าตอนนี้ถ้ามีเงิน หมื่น20,000แล้วโยม กะเอาไปทำอะไรก่อน
เอาไปใช้หนี้ธนาคารก่อน <laughs> จ้ะ
เหรอ
จะต้องเอาไปใช้หนี้ ธนาคารแล้วผ่อนมั่งไงมันจะได้เหลือน้อย ต้องผ่อน เพราะว่าเป็นหนี้อยู่ หลายปีแล้วนะ
ทุกข์ไหมเป็นนี่อย่างนี้ทุกข์ไหมหรือว่า
<laughs> ก็ทุกข์เหมือนกัน
กังวล
กังวลเหมือนกัน ว่าจะเอาเงินที่ไหนไปใช้
ถ้านานๆไปดอกมันไม่
เอาถ้าช่วงที่เขาพักหนี้ดอกก็ยังไม่ขึ้นนะแต่ว่าถ้าเกิดหมดเวลาพักหนี้แล้วดอกก็จะขึ้นนะ เพราะว่าถามหัวหน้าแล้วหัวหน้าบอก
เพราะ 50,000นี่ดอก 6% ใช่ไหมที่ทราบอยู่
งั้นแหละ
ใช่ไหม
ประมาณนั้นแหละ
6% โอ้โห600 6 5 30
ตอนแรกอะ
เดือนละเอ๊ะ
ต้นอะแค่30,000 กว่าบาทเองทีนี้เราก็ไม่ได้ใช้เขาหมดเนาะดอกเขาก็ขึ้นมาไง
โอ้ตอนนี้ก็ ทบแล้วนี่เนาะ
ค่ะ
เท่าเป็นเท่าเกินเท่าตัวแล้วนะ
จ้า จ้า
ทั้งที่เราผ่อนไปด้วยส่วนหนึ่ง
จ้า ก็ผ่อนไปมั่งก็มันยังไม่พอดอกเขาอะ
ก็ยัง
นั่นไปอะก็ยังไม่พอดอกเขาที่เขา นั่น ก็เลยทบไปก็เป็น50,000 กว่า ที่ส่งไปก็ไม่พอดอกที่ส่ง
แล้วทำไงที่เราจะมีเงินก้อนไปจ่ายเขา
<laughs> ก็ต้อง ผ่อนชำระไปก่อนเดี๋ยวเผื่อลูกเขาจะช่วยมีเงินอะไร หรือถ้าเสียชีวิตไปก็มีประกัน <laughs> เอาประกันไปจ่าย <laughs> ทำประกันชีวิตไว้กับ ไอ้กองทุนหมู่บ้านไง
จะไปค้าขายอะไรก็คงไม่ไหวไง
โอ้ไม่ไหวแล้ว ขี่รถก็ไม่เป็น ก็ต้องเก็บอะไรเล็กอะไรน้อยแถวบ้านปลูกผักมั่งอะไรไปฝากกับร้านค้าเขาขาย บางทีก็ทำของไปฝากเขา วันนึงก็ไม่ได้เท่าไหร่ วันนี้ของก็ขายไม่ดีตอนนี้คนที่เขาขายประจำเขาก็ยัง
แย่เลย
แย่เลยขายไม่เขาได้เขาบอกเขาก็ยังขายไม่ได้เลย ก็เลย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะมาช่วยโยม ไปจ่ายหนี้สัก ครึ่งหนึ่งก็ได้แล้วก็อย่างน้อยดอกก็
ดอกก็ลดลงไปอีก
ใช่ไหม
จ้ะ
ที่จริงพักหนี้เราไม่ต้องพักหนี้ก็ได้เราก็จ่ายไป
ก็นั่นแหละเลยจะไปตัด
จ้า เขาก็บอกว่า
ไม่ต้องพักหนี้
แต่เขาให้พักหนี้แต่ว่าถ้าเรามีเงินเราก็ไปจ่ายได้
เดี๋ยวโยมก็โทร บอกลูกสิ บอกว่าตอนนี้
จ้ะ
มีพระท่านมาช่วยเรา ครึ่งหนึ่งแล้วแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็รีบมาตัดเดี๋ยวดอกมันจะเพิ่มอีก
จ้ะ
เดี๋ยวช่วยสัก 25,000นะ
จะได้ จ้ะ
เอาเงินให้โยมสัก25,000นะอย่างน้อยก็เดี๋ยวโยมรีบไปตัดหนี้
จ้ะ
และโทรบอกลูกว่ายังไง หรือว่าเราอาจจะผ่อนให้เยอะขึ้นกว่าเดิมถ้า500แล้วเดี๋ยว ค่าดอกมันจะ
จ้ะ ก็จะไปใช้หนี้ธนาคารก่อนเลย
ขอบคุณหลวงพ่อ
มี
ขอบคุณหลวงพ่อจ้ะ
25,000ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
เอาไปตัดหนี้ซะจะได้ไม่ต้อง
จ้าเดี๋ยว วันนี้วันโอ้วันต้องเป็นวันจันทร์
วันนี้วันเสาร์
จ้ะตอนวันจันทร์เดี๋ยวจะไปตัด ต้นไว้ก่อนเลย ทั้งดอกทั้งต้นเนี่ยมันเท่ามัน50,000ก็ไปครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็
ตัดครึ่งหนึ่งทีนี้เบาแล้ว
จะโทรบอกลูกว่า
รีบมาปิดได้ก็รีบปิดเลยเดี๋ยวไม่งั้นกลายเป็นดอก
จ้า
เนาะ
จ้า
เดี๋ยววิทยุให้ฟัง เอาไปฟัง
จ้า
จะได้เจริญสติอบรมปัญญานี่นะ
จ้า จ้าจ้า
ก็คือ หนังสืออ่านได้ไหม
ได้
นี่และของดีอยากให้โยมท่องบทนี้จังเลย เนี่ยเอาสติกำหนดแล้วก็นั่งอยู่ไหนก็โยมบริกรรมพุทโธ
อ๋อ อ๋อ นี่
พุทโธ
เดี๋ยวหลวงพ่อก่อนนอนก็ท่องอย่างเงี้ยนะ
เหรอ
ก่อนนอนบางทีนอนไม่หลับก็ท่องอย่างเงี้ย
นั่นแหละพุทโธแล้วก็ ที่ก่อนนอนต่อไปตั้งนะโมสามจบ ตามหนังสือที่เป็นสีน้ำเงิน
จ้า
แล้วก็ไตรสรณคมถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ทุติยัมปิครั้งสามก็ตติยัมปิ
จ้า จ้า จ้า
พอจากนั้นก็ท่องพุทธคุณ
จ้า
อิติปิโสเคยท่องไหมบทนี้
ก็เคยอยู่ตอนนั้นไปวัดบ่อยเคยกลับมาแล้วก็ท่อง
ต่อไปเนี่ย ท่องทุกวันเลย
จ้า
ท่องพอท่องเสร็จปั๊บแล้วก็ ล้มตัวลงนอนก็ได้กำหน
อ๋อ
ดลมหายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พุทโธและปล่อยให้หลับไปแต่ถ้าเป็นกลางวันก็ไม่ต้องกำหนดลม
จ้ะ จ้ะ
ก็พุทโธอยู่ในใจพุทโธ
จ้ะ
พุทโธไปอ้าว
จ้ะจ้ะ
นี่มอบให้นะ
จ้ะ
เป็นอริยทรัพย์
จ้ะ
เอาแบมือ
พอดี มีหนังสืออ่านก็ดีจะได้ท่องได้จะได้จำได้ไงบางที
ทีนี้วิธีเปิดไปเสียบปลั๊กไฟนะนี่ไม่เลย ไปเสียบไฟปั๊บ ชาร์จไปในตัว พอชาร์จเสร็จคืนหนึ่งพรุ่งนี้เช้าถอดปลั๊กมาฟังที่ไหนก็ได้
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเลขหนึ่งสวดมนต์เช้าแท็กสองสวดมนต์เย็นนอกนี้บรรยายธรรมะ
อ๋อ อ๋อ
มีเกือบ400แท็กนะ
จ้ะจ้ะ
เปิดอย่างเงี้ยเนี่ย
จ้ะ
จะมีดนตรีไทยก่อนเวลา
อืม อ๋อ
หลวงพ่อนำสวดมนต์เองแล้วก็บรรยายธรรมเอง
อ๋อ
ให้โยมฟังไปเรื่อยๆซึมซับไป
เคย เคยดูในโทรศัพท์อะเคยเปิดอยู่นะเห็นเขามีว่ามีธรรมะอะไรในโทรศัพท์อะเคยเปิดฟังอยู่นะกลางคืนน่ะ เนี่ย เคยเปิดฟังอยู่
ฟังสบาย
อ่า
อันนี้ทำวัดนะ
จ้ะ
แต่นี่ฟังธรรม
อ๋อ
เวลากดรีโมทก็อยู่ใกล้ๆกันก็ได้
ก็
จ้ะ
การ
จ้ะ
ที่เรา
นี่เสียงหลวงพ่อเองหมดเลย
อ๋อ แล้วหลวงพ่อเหรอ
นั่งภาวนากัน
เนี่ยส่วนใหญ่จะสอนสมาธิเยอะ
อ๋อ
นั่งสบายเนาะ
จุด
อืม
เริ่ม
บางคนฟังยังไม่จบเลยหลับไปก่อนแล้ว
ต้นทุกครั้งก็
หลับก่อน
สมาธิก่อนเลย
จ้ะ หลับก่อน
การเจริญสติก่อน
เนี่ยฝึกเรื่องสติเป็นหลักเลย
จ้ะ
ฟังแล้วสบาย
ตรงนี้มันเป็นหัวใจหลัก
จ้ะ
ไม่มีสิ่งนี้
หลวงพ่อบรรยายเองนะ
ก็คือคนบ้า
ใช่
หรือคนเสียสติ
อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นแนวสงบไปเรื่อยๆ
จ้ะ
หรือคนที่
ฟังไปเรื่อยๆ
จ้ะ
คุ้มครองตัวเองไม่ได้
นี่แต่ถ้าจะฟังสวดมนต์ก็ต้อง กดเลขหนึ่งกลับมา
เหมือนคน
เลขหนึ่ง
นี่
ดีๆไปกินเหล้า
อ๋อ
เนี่ย ถ้าไม่กดจะไปเรื่อยแต่ถ้าโยมไม่อยากฟังสวดมนต์โยมก็ปล่อยไปก็เทศไปเรื่อยๆแต่เมื่อไหร่ต้องการฟังสวดมนต์ก็
อ๋อ อ๋อ
เลขหนึ่งตอนเช้าเลขสองตอนเย็นนะเอาแบมือ
จ้ะ จ้ะ
รับ
จ้ะ
สาธุมาแบ่งเบา
จ้ะ สาธุ
บำบัดทุกข์บำรุงสุขกัน
จ้ะ จ้ะ
โอ้เดี๋ยวเก็บเอา
เดี๋ยว <chuckles> เดี๋ยวเก็บ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนึ่งโยมวันนี้5 โมงเย็นเอ้ย4 โมงเย็นปลงผมนาคนะ เพราะ ก็จะบวชทั้งหมด11รูปด้วยกันเข้าพรรษาเนี่ย11รูปนะใครจะมาร่วมปลงผมนาคก็4 โมงเย็น ในวันนี้นะวันเสาร์ที่วันเสาร์ที่5 กรกฎาคม 2568 4 โมงเย็นปลงผมนาค
4 โมงเย็น
1 นาทีญาติโยมฟังนะว่า
จ้ะ
สัจธรรมชีวิตเนี่ย ถ้าคนเข้าถึงแล้วเราจะ ผ่านคำว่าทุกข์ สุข ดีใจ เสียใจ
จ้ะ
สมหวังผิดหวังเนี่ย มันก็จะคู่กันไปหมด พบเจอจากเนี่ยแล้วเราก็เคยเป็นหนุ่มเป็นเด็กแล้วก็สุดท้ายก็มาแก่ เจ็บตายเคยผ่านความแข็งแรงมา เนี่ย นี่คือชีวิตจริงฉะนั้นอย่าประมาทนะว่า โอกาสที่เรามีจะทำความดีก็รีบทำ เมื่อหมดโอกาสแล้ว ถึงอยากจะทำดีแล้วก็ ไม่ทันแล้วฉะนั้น ให้ตั้งสติ แล้วก็พยายาม ทำความดีให้เยอะและความดีจะส่งเสริมโยมส่วนความเลวความชั่วมีแต่ทำร้ายเรานะก็ขอฝากไว้เจริญพรนะ เอาข้าวมาเอามาสัก8 ลูก ข้าว8 ลูกกับข้าว
ลูกสาว
อะไร
วันนี้เขาหยุด ก็ทำงานเขาหยุด
เอา ไปเดี๋ยว รีบไปจ่ายหนี้นะ
จ้าวันจันทร์จ้ะ
ไปตัดหนี้
วันจันทร์
จะได้สบายแล้วทีนี้ แล้วก็
ขาก็ไม่ดี
บอกลูกว่าช่วย
ลุกกระโดกกระเดกอยู่
จะได้ไม่ต้องมานั่งกังวล
จ้าจ้า
เอาเงินไว้ใช้ไว้จ่ายดีกว่า บางคนเป็นหนี้แล้วก็มันดอกทบต้นนะ
เดี๋ยววันจันทร์จะไป
คนนี้หนี้ที่มันยากที่จะออก เพราะว่ามันมีดอกไง ใครจะมาปลงผมนาควันนี้ก็ 4 โมงเย็นนะ วันนี้วันที่ 5 กรกฎาคมแล้ววันพรุ่งนี้ก็ 9 โมง ก็เดินรอบประทักษิณ3 รอบรอบอุโบสถและเช้าๆเราก็มีตักบาตรสัก 6 โมงครึ่งขึ้นไป 6:40 ก็ยังทันอยู่นะก็ขอเจริญพรและจบ
ไปแล้วนะแม่
จ้า
แม่